พี่น้องพี่น้องเขาว่าอีหลาหน่อยข่อยอีหลาอุงอิงข่อยเสียงไหล
อ่ะ ลองแนวนี่ก็อันนี้เป็นว่าซั่นเอา
แมนล่าสุดนะครับผมน้องได้หยิบเพลงห้อยใจบั้งไฟแสนขึ้นมาร้องอีกรอบนึงครับ
เออ แมน
ขึ้นมาร้องอีกรอบนึงใน
ในโชว์
ไลฟ์สด เมื่อนั้นมันมีงานเนาะแล้วก็จะมีไลฟ์สดด้วยก็คืออุ๋งอิงสตอรี่
ใช่
พี่น้องใส่ชุดนักเรียนออกมานั่นแหมแล้วน้องก็ได้หยิบเพลงห้อยใจบั้งไฟแสนของน้องเพลงพิรดาขึ้นมาร้องบนเวที่นะครับ
แมนแมน ใช ใช่ แล้วก็เขาก็ยังว่าให้น้องว่าเอ้า
มีคอมเมนต์ติ
มีคอมเมนต์ก็คือว่ายังเสียงไหลเสียงสั่นอยู่คือเก่าก็ยังเอามาลองอยู่เนาะประมาณนี้แหม
ประมาณว่าเอาไปเปรียบ
เอาไปเปรียบ
เอาน้องไปเปรียบกับต้นฉบับที่เพิ่นร้องในห้องอาร์ต
แมนที่แบบว่า mix เสียงที่อะไรออกมาแล้ว
มันก็ มันก็เปรียบกับว่าไดหรอกพี่น้องครับร้องในห้องอัดเพิ่นบ่ฮู้ว่าร้องจักร้อยรอบก็สิออกมาเป็นเพ่ลงเพลงหนึ่งได้
เปรียบบ่ได้แมน ใช แล้วไม่ใช่แค่น้องอิงที่เจอนะต้นฉบับกันยังพอ
น้องเพลงพิรดาเองทุกมื้อนี้ก็ยังเจออยู่
แมน กันยังเจอว่าลองสดนะกะ
แต่ว่าต้องยอมรับว่าเพลงนี้เป็นเพลงปราบเซียนอีหลี้
อืม โอ ยเพลงนี้สูงเมี่ยง
ใครหยิบไปร้องถือว่าโดนดราม่าเรื่องนี้หมดเอาไปเปรียบเทียบเบิร์ด
โดนทุกคน แมน
เอาอย่างล่าสุดนี่เด็กศิลปินใหม่ในวงอันของโตเกียวมิวสิกเป็นบอน้องอย่างนั้นน้องสแตม
อืม น้องสแตมน้องสแตมลองตอนประกวดน่ะ
กะยังไปตีน้องอีก
ก็ยังเจอ ยังตีแมนคือ
ก็ว่าเสียงบ่คือต้นฉบับต้นฉบับม่วนกว่าเอา
แมน
พี่น้องต้นฉบับที่เพิ่นเข้าห้องอัดที่ออกมาเป็นเพลงก็คือเพิ่นซ้อมไม่รู้กี่รอบเพิ่นไปทั้ง
ซ้อมแล้วก็ร้องแล้วก็
ใส่นั่นใส่นี่อีกเนาะก็สิว่าให้มันสมบูรณ์แบบ
เครื่องอะไรมีเครื่องอัดเนาะดีแบบเทสแบบออกดีแต่ว่าคันเว้าถึงเสียงสดน้องอิงเนาะเสียงสดน้องอิงนี่คือสุดยอดอยู่แล้ว
แมน
เออที่ว่าได้ใส่ดนตรีที่เขาเห็นน้องซ้อมนะก็คือลูกคอลูกเอื้อนดีอยู่แล้วแล้วแฟนคลับก็ชอบในสิ่งที่น้องทำน้องเป็นน้องร้องในเสียงน้องแฟนคลับก็ชอบอยู่ในตัวน้องอยู่แล้วใครจะว่ายังไงก็ช่าง
แมนครับ
อืม
ก็คือ perfect ที่สุดในแบบฉบับของน้องอูอิงแล้วเพราะว่า
perfect แล้ว แมนในเวอร์ชันของน้องแล้ว
พอเห็นด่ามาเห็นนู่นนี่นั่นเฮาก็เลยเข้าไปลองไปฟังเบิงใหม่
อืม อ่า
พอเข้าไปฟังแล้วก็โอ้โหเป็นเวอร์ชันที่เพราะอีกหนึ่งเวอร์ชัน
แมนกับพ่ออยู่เดว่าไหลหม่องใดบาดเนี่ยเอาเบิ่งเด้อฟังเบิ่งเด้อบ่าวโจ
นั่นตัว
น้องนี่ยืนสะอื้นจนที่จืดหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลอเดี๋ยวบางคนห้องเป็นจุดจุดบังไฟแสนน้องนี่ยืนคอแงนแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนที่ฟ้า มันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ่อนทวาจาสักแม่น้ำนางหามาบอกสัญญาให้เฮาคืดหนาว
ก็ดีเนาะ
เฮ้เฮ้
เออม่วนกระโดด
บอพี่น้องบอ
อ่า
เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำมาลงบ่ฟัง คนสานันเสียงดังตามที่มาลงมุมบามคนจริงสานันพุ่งทะยานใจแตกอยู่หัดเลยอย่าสาวสาวคือใจอายจุดใจบางไฟเจ็บของอายมากรักแต่ว่าและพี่ชายลืมน้องเพื่อของน้องและคำเบาของเพื่อนพ่อกระเทือนอยากว่าที่นั่งเขาห่วงหา เอ็ดบังไฟแสนตั้งหาสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมแต่ละลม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 ที่ป่าดังมาทุ่มโหแต่ละลอยลอยไปก็หัวใจใหญ่หลุดลงตั้งอายเที่ยวว่าเที่ยวส่งลงอารมณ์บ่สมคำจา
แม่นอีหลี
โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวอยู่โซยืนโหยืนโห เย็บพี่น้องส่งตามก่อนเดิน ใจเสือนบ่มีหมองมวน ลมทวนทวนแน่ใจอีนา หาของห้างเลยจันสันแทน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าเจงเอาหักเขามันหวนเจงเอาหักเขามันหวนให้ใจเรื่องหวนเลยเรื่องเลยลองเลยยาวๆลงเสียของน้องของไหนของน้องของน้องจะลงหอแม่ส่งเสียงอย่าส่งเสียงหัวใจบังนอผูกใจพอบังไฟเสสุดให้ไปโอดบังใจของไอ้ตั้งหัวใจชายให้มันทำ น้องเจ็บจนจำ
คุณ
บ่ลืมได้เออ
นี่
ว่าเสียงไหลปานน้ำปานทา เฮ้ย แล้วเบิ่งแน่ล่ะ ลำโพงกระแตก
<laughs>
อันนี้เพิ่นเล่นในช่วงตลกค่ะพี่น้อง
แซวกัน
แซวกัน
กระบ่ดัง
เพิ่นแซวใส่หมวดเว้าแซะเด้ ว่าเสียงไหล
ลองคุณลองฮอดมาสิแก้ว่าไม่ได้ทุกนี่ล่ะ
ครูมอนอิง
ป้าจ๋า อีหลาขอโทษจ้า หลาเป็นคนพาหมูมาเปิดตลาดเองจ้า มาตอบเขาหลอกอีก
มันต้องหัวหน่อยอีก
อืม อ้าว
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
ครูมอนอิงเนี่ย แสดงคือขนาด
ไม่ได้
เออเอาพอแค่นี้เนาะ
เอา มันอ่ะมีคอมเมนต์มาแต่ใส่บ่เนี่ยเขาไปเห็นคอมเมนต์อยู่ตรงไหน
เฮาฟังนี่เฮาก็อันนั้นแล้วก็คือในตอตอนี่ไงที่น้องเอาลงเนี่ยเดี๋ยวเอาเสียงลงก่อน
อืม อืม อืม
เออ มันก็ได้พูดอยู่หลายคนอยู่ แต่ว่าแต่แฟนคลับน้องอิงให้กำลังใจดีมากเลยนะไม่ตอบโต้เลยนะบ่าวโจ้
เนี่ย อืม
ต้องพิมพ์ว่าอุ๋งอิงสตอรี่นะ อุ๋งอิง อะไรนะ หัวใจ เนี่ย เอาเน็ตคือสาได้บ้านนี้
อืม
แต่แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจน้องเยอะมากก็คือว่าข่อยมักในเวอร์ชันนี่แหม
แม่นครับ นี่โอ้นี่
เออสิไหลจังใดนี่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 
อืม
ไหลคือบั้งไฟคือเก่านั่นแหละไหลปานเรือไฟก็ว่าจั่งซี้แหมต้นฉบับก็ยังไหลเลยขนาดร้องสดเขาว่า
อืม
อันนี้เขาก็บ่ได้ย่องบ่ได้อิหยังแบบว่าเขาก็พูดแบบในไอ้นี่ของเขาเนาะ
อืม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  อืม
เออ เนี่ย
ดน
ลดคีย์ให้เราแน่
อื
บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับคีย์ด้วยเนาะเพลงนี้มันปราบเซียนอีหลีเด้อบ่าวโจ้เออ
ม อืมอืม เพลงปรับเซียนผู้ได้เอาไปร้องกับถือดราม่าเบิร์ด
เออ แม่นไหลว่าแม่นหยัง
แพรวพราวแสงทองเอาไปร้องตะกี้ก็ถือดราม่าคือกัน
ก็คือขนาดแม่แพรวพราวเป็นแบบว่า
อืม
สุดยอดแล้วในการร้องเสียงสูงน่ะก็ยังเจอ
อืม
ร้องดีจังเหมือนเปิดแผ่นแฟนคลับคนนี้ก็คือพูดดีองค์หญิงน้องอุ๋งอิง
อืม อืม
นางไม่เหมือนใคร นางจึงเกิดมาเป็นอุ๋งอิงที่ทั้งเก่งทั้งขยัน
ครับผม
ทั้งน่ารัก รักนางพญาคนเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้แม่อย่างชอบเลยลูกเอ้ยสู้ๆ
อืม
ต้องฟัง
นี่คนนี้บอกว่าต้องไปฟังหน้าฮ้านเด้อ
เออต้องไปฟังหน้าฮ้านม่วน
ม่วนก็อยู่ในต่อต่ออีกหลายเท่าอืม
แม่น เสียงนี่ข่อยมักเห็นบ่แฟนคลับน้องอุ๋งอิงก็คือ
อืม นี่มาอีกแล้วนี่มีอีกอันหนึงนี่ว่า
เออ ไหลไปคือบั้งไฟแสน
เออ
ข่อยเพิ่นว่า หาคนที่ร้องม่วนเพลงนี้ในตอตอบอทันพ้ออยู่ว่าซั่น
อืม
เออก็คนตีนี่เขาร้องเป็นบ่บ่าวโจ้เอาเว้าอีหลีคนที่ติว่าผู้นั้นผู้นี้ร้องเพลงบ่ม่วนน่ะ
เออ
เอาจริงๆน่ะเคยไปเบิ่งเขาแสดงสดหน้าเวทีบ่
อืมดี
เคยเห็นบ่เอา คนที่ว่าจั่งซี้เอาแต่ว่าข้อยว่าน้องอิงนี่เก่งเด้พัฒนาการน้องขึ้นเรื่อยๆ
อืม แม่น
พัฒนาเก่งเรื่อยๆ
อืม
การร้องการรำเสียงลูกองลูกเอื้อนก็คือแฟนคลับก็คือมักในตัวน้องสิ่งที่น้องเป็นแหม
แม่น
เออ คนบ่คือคนไม่ชอบทำยังไงต่อให้ร้องเพราะยังไงเขาก็ไม่ชอบเขาก็บ่มัก
เขาก็บ่มักคือเก่าหาเรื่องมาติคือเก่าเขาเอิ้นว่าคนอคติที่ค่อยติคนน่ะเขาจะมีความคิดที่
แม่น ถูก อืม
ไม่เขาจะไม่รู้อ่ะเขาจะมีเส้นบางๆเส้นกั้นไว้ระห่
ใช
ว่างว่า ต่อให้คนที่เขาติอยู่เนี่ยมือนึงเขาพัฒนาขึ้นเก่งขึ้นหลายเท่าลองม่วนขนาดใดคุณ
คุณไม่ชอบ
ติเขาไว้แล้วคุณอคติกับเขาแล้วคุณบ่มักเขาเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดดีเฮ็ดตายคุณก็บ่มักเขาคือเก่าเพราะฉะนั้น่แล้วคันซุมติซุมมักตินี่อันใดม่วนไปฟังอันนั้นแล้วแม่นเจ้าร้องม่วนก็เขาเจ้าร้องเองเจ้าคือบ่ร้องเองให้มันดังสั่น
บ่มัก แม่น แม น แม่น แล้วก็ร้องเอง ถูกบ่าวโจ้
อืม
เนี่ยแหละ
คือหูดีแท้คือหูละเอียดคักแท้อันนั้นก็ไหลอันนี้ก็ไหลอยู่หั่น
แม่น
อืม
จับผิดเบิดซุเพลงบ่ได้ว่าแต่เพลงนี้
อืม
ทุกเพลงที่น้องจับมาร้องเพลงอย่างดังๆอย่างเงี้ยยายแลมอะไรนะชีวิตเมียเช่าแม่นบ่ที่ดังๆตอนนี้เมียเช่าร้องม่วนคือหยังนี่
อืม เว้ย ชีวิตเมียเช่าเพิ่นหั่นล่าสุดนี่กลายเป็นไวรัลเด้อที่อุ๋งอิงร้องน่ะคนดูเป็นล้าน
เออ อุ๊ยอีหลีอีหลี คืออุ๋งอิงจับเพลงไหนมานี่
เอ้าลองเบิงลองเปิดเบิงชีวิตเมียเช่า
อุ๋งอิง แม่นอุ๋งอิงจับเพลงใดมานี่ก็คือโอ้โหกลายเป็นแบบ ดังมาก ทั้งในตอตอทั้งใน YouTube ในเฟซนี่เดเนี่ยใน
อืม
story เนี่ย นั่นละเออเพิ่มเสียงกันเนาะ
เจ้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกงานฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
ม่วนแห้ง
แล้วน้องเต้นน่ารักด้วยนะดูสิ
น้อง แมนใช่ เบาๆดูดูแต่น่ารัก
เออ
โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรัก ขอบคุณนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน
โชว์ดีมาก
การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย การเงินก็น้อยมากด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลนเจ้าว่าน้องเป็นเมียเท่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นอายุ
อ่าพี่น้อง
แดนเซอร์จ๋าช่วย
เออ
อ่ะ
บอส
มวน
ม่วนแห้งบอสโจภูมิใจแห้ง
แล้วกำลังเป็นไวรัลเลยนะกลายเป็นไวรัลนะคนดูเยอะมากกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับอ่ะนี่แห้ละพี่น้องครับว่าล่าสุดว่า
แมน เยอะมาก ใช่ โอ อืม
แล้วแต่คนสิไปจับผิดไปนู่นนี่นั่นอ่ะเฮามักของเฮาจังสี่เราคิดว่าน้องร้องเพราะในแบบฉบับของน้องที่สุดแล้วแล้วผมเชื่อว่าแฟนคลับของน้องกะชื่นชมชื่นชอบในน้ำเสียงของน้องในความน่ารักของน้องนี่แหละครับถึงได้เป็นแฟนคลับน้อง
แม น แมน ใช่ เขาชื่นชมอยู่แล้ว แมนค่ะ แมน
เขาเห็นบ่เห็นเลยคือถ้าคนชอบอ่ะเขาจะมองแบบ เขาจะมองเขาจะตั้งใจฟังแล้วเขาจะรู้สึกว่ามันเพราะมากถ้าคนบ่มักเขาคนบ่มักมันสิมีเส้น
เขาตั้งใจ เขาจะม่วน
กำแพงกั้นอยู่มันสิอคติฟังจังได้คุณกับว่ามันบ่ม่วนก็แล้วแต่คุณก็บ่ต้องมาฟังอย่ามาติ
แมน แมน แมนแล้วเราก็ไม่ได้อวยเกินไปเราไม่ได้อวยเกินงามเราพูดเรื่องจริง
อืม ครับผม
อืม
นี่ล่ะพี่น้องครับอ่ะแล้วแต่สุสิจะว่าสิคิดอ่ะ
แมนแล้วแต่สิคิด แต่ว่าเฮาว่าน้องอิงร้องม่วนแล้วร้องเพราะทุกเวอร์ชั่นอยู่แล้วทุกเพลงอยู่แล้ว
อืมครับ แมน ครับเพราะว่ากว่าน้องสิเอามาร้องแต่ละเพลงน้องซ้อมต้องฝึกซ้อมแมน
อืม น้องซ้อมเต็มที่ แม่น
อีหลี
อืม
อ่ะมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่
อยู่ไสล่ะ
วัดสระประทุมนะครับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์
อืม
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันที่ 23 มีนาคมอย่าลืมเดินทางไปรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับแล้วก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับและก็ขอฝากเพลงนะครับผมภูเบาคนแรกของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจะปล่อยออกมาในวันที่
บุรีรัมย์ ค่ะ ค่ะ อืม 30 นี้
30 มีนาคมนี้ย้ำนะครับ 30 30
ตีแล้ว
30 มีนาคมนี้นะครับ
บ่ได้มีแต่เฮาได้ตีนี่
30 มีนาคมนี้ที่ช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคร
แล้วเพัลงนี้
บ
เอ๊ะ เห็นบ่าวกดรังสิมันต์เป็นพระเอก MV ด้วยนี่นาคุณเดชว่าคนแรก
นี่ดิ
กดรังสิมันต์ บูรพา เพชรบ้านแพง
โอเคครับ
ปัง
อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาขอลาไปก่อนนะครับ ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาเจอดราม่าอะไร แฟนคลับ FC แล้วก็พวกเราก็จะให้กำลังใจหนูเสมอ กับสู้ๆ อีหล่า มองข้ามมองผ่านเนาะ
ถูกค่ะ
อ่ะ โอเคครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ